โรมัน เรนส์เกือบโดนปลดแชมป์ แรนดี้ ออร์ตันรู้ทันกลโกง เรื่องราวเป็นอย่างไรคลิปนี้เรื่องมวยปล้ำ Wrestory มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory นะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคยครับ กับคลิปที่เราจะหยิบเรื่องราวมวยปล้ำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องราวของฝั่ง SmackDown กับเนื้อเรื่องชิงแชมป์โลกนะครับนะสี่เส้าโรมัน เรนส์เจอกับแรนดี้ ออร์ตัน AJ Styles แล้วก็ LA Knight นะครับ ล่าสุดดูเหมือนว่าโรมัน เรนส์จะมีกลโกงไม่อยากจะขึ้นปล้ำแต่ว่าก็เกือบจะโดนปลดแชมป์แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไร มีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราว่ากันในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวนี้สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างครับ แล้วก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับ สามารถสนับสนุนได้ผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่าง หรือว่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับ เรื่องราวของศึก SmackDown ตอนล่าสุดครับ เริ่มจากการที่โรมัน เรนส์เนี่ยนะครับเปิดรายการออกมา เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าโรมันเนี่ยมาแน่นอน เพราะอาทิตย์ก่อนไม่มาแน่ๆอาทิตย์เนี้ยเปิดปั๊บโรมันมาคุยกับลูกน้องไอโซโลเซโกอานะครับแล้วก็จิมมี่อูโซนะบอกว่าอาทิตย์ก่อนเนี่ยที่สั่งไว้เนี่ยสั่งให้ทำอะไรนะ fix it ใช่ไหม แก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นนะก่อนหน้าอยู่ดีๆเฮ้ยกูต้องป้องกันแชมป์สี่เส้าเฉยเลยอะไรเงี้ย ไปแก้ไขมาไม่ให้เป็นสี่เส้าเว้ยสรุปอาทิตย์ก่อนทำไม่ได้ นั่นก็ทำให้โรมันก็ต้องมาเคลียร์ด้วยตัวเองในวันนี้ นะครับ ทีเนี้ย ในส่วนของ แมตช์สี่เส้าที่ว่าเนี่ยนะครับเปิดรายการ SmackDown สัปดาห์นี้ก็เป็น segment เซ็นสัญญาก่อนเลย นะครับในการเปิดรายการของ week นี้เนาะว่าเซ็นสัญญาว่าอ่ะจะได้เป็นแมตช์สี่เส้าอย่างเป็นทางการอะไรแบบนี้ ซึ่งก็เปิดโดย GM สุดหล่อ Nick Aldis นะครับที่มาประกาศเรียกผู้ท้าชิงแต่ละคนออกมาก่อน แล้วก็ปิดด้วยโรมัน เรนคนสุดท้าย นะครับก็มาทีละคนก็เริ่มจาก AJ Styles นะออกมานะคือเขาก็เล่าคือระหว่างเปิดตัวเขาก็เล่าเรื่องไปว่า AJ ตอนนี้เปลี่ยนรูปลักษณ์เปลี่ยนแนวคิดนะเพื่อให้ได้กลับไปอยู่ในระดับท็อป นะก็อธิบายกันไปนะแล้วก็ผู้ท้าชิงก็ขึ้นมาเซ็นสัญญา AJ คนแรก ไล่เรียงต่อมาก็คือ LA Knight นะเย่ใช่ไหม รู้สึกว่าเย่ movement ที่นี่จะเบาลงหน่อย ไม่รู้เพราะอะไรนะ นะฮะเริ่มเบาลงเริ่มจางนิดนึงนะแต่ก็มาเซ็นปกติไม่มีอะไร ขณะที่ผู้ท้าชิงคนสุดท้ายก็คือ Randy Orton คืนนี้ตามโปรแกรมก็คือจะต้องขึ้นปล้ำกับโซโลซิโกอาในคู่เอก นะก็เช่นกันก็มาเซ็นสัญญาปกติ นะพร้อมในการชิงแชมป์กับโรมัน เรนส์นะเพื่อเป็นการแก้แค้นตามที่เราเคยได้เล่าเอาไว้ ก็เหลือฝั่งของแชมป์นั่นแหละครับที่มีปัญหา คือผู้ท้าชิงเนี่ยก็มาคือมาปกติมากเปิดตัวเซ็นเปิดตัวเซ็นเปิดตัวเซ็นขณะที่ไอแชมป์อย่างโรมันเรนเนี่ยเรียกว่าเหลี่ยม นะสรุปแล้วเนี่ยนะครับโรมันเนี่ยเปิดเพลงมาแต่คนที่ออกมาไม่ใช่โรมันดันเป็นพอลเฮแมน นะครับแล้วก็เป็นพอลเฮแมนที่มาประกาศว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยเพิ่งมาถึงสนาม เรายังไม่ได้เห็นสัญญายังไม่ทันได้อ่านสัญญาที่จะต้องเซ็นเลยเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเงื่อนไขมันคืออะไร งั้นเอาเป็นว่าพวกเราขอไม่เซ็นนะจ๊ะ แบบ เรียกว่าเอากันหน้าด้านๆอย่างนี้เลย นะแต่เหมือนที่เรารู้กันครับว่าตอนนี้พอมันเป็นตำแหน่ง GM อย่างนิกอัลดิสเนี่ยนะครับ นิกอัลดิสก็แข็งสู้เหมือนกันไม่ยอมโรมันเรนก่อนหน้าที่เป็นอดัมเพียสมันคือคนประสานงานระหว่าง Raw กับ SmackDown เนาะเพราะนั้นก็ตำแหน่งไม่ได้เท่า GM นะครับ พอเป็น GM ปั๊บก็แข็งสู้อ่ะ นิกอัลดิสก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรครับ คุณไม่เซ็นก็ได้โรมันไม่เซ็นป้องกันแชมป์ก็ได้แต่ตอนนี้ผมมีลายเซ็น3คนแล้วออตัน LA Knight AJ Styles เดี๋ยวเราจะจัดแมตช์3เศร้าในการชิงแชมป์โลก ก็จะเป็นการหาแชมป์ใหม่ว่าง่ายคือว่าคือถ้าโรมันมึงไม่เซ็นกูก็จะประกาศปลดแชมป์มึงตอนนี้เลย แข็งมากนะฮะทีเนี้ยเฮแมนก็เลยเดิน <laughs> แทบจะวิ่งกลับมาเลยด้วยซ้ำเพื่อมาเจรจา เฮแมนบอกว่าโอ้ยผมเคารพคุณนะในฐานะ GM เนี่ยแต่คุณทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกผมรู้อยู่แล้ว เพราะที่เนี่ยโรมันใหญ่ที่สุดและโรมันเนี่ยจะขึ้นปล้ำแต่แมตช์ตัวต่อตัวเท่านั้น เพราะถ้าย้อนกลับไปเรื่องตอนแรกก็คือว่าโรมันประกาศว่า คือตามเรื่องเนาะประกาศว่าไม่มีใครชนะเขาได้แล้วแบบตัวต่อตัวอะไรเงี้ยมันก็เลยโยงไปโยงมากลายเป็นแมตช์สี่เศร้าตามที่เราได้เห็นกันแต่พอเป็นแมตช์สี่เศร้าปั๊บโรมันเริ่มกลัวเว้ยเพราะมันหลายคนนี่ใช่ไหมก็เลยพยายามที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้กลับคืนมาจนได้ในแบบนี้ นะครับตามนั้นขณะที่ฝั่งของ LA Knight ก็บอกว่าใช่มันควรเป็นแมตช์ตัวตัวนั่นแหละเพราะอะไรเพราะว่า LA Knight เนี่ยเป็นคนที่จับกดโรมันเรนได้แล้ว นะแต่บังเอิญเนี่ยไอ้ลูกน้องบัตรไลน์มึงมาเสือกไง มันควรเป็น rematch ของ LA Knight กับโรมันเรน นะส่วนไอ้สองลุงอ่ะหมายถึง AJ กับออตันนะอยู่ดีๆก็มาเสือกต่อแถวชิงซะอย่างนั้นน่ะ ทั้งที่ลุงเพิ่งหายไปตั้งหลายเดือน ไอ้ AJ ก็หงุดหงิดบอกว่า มึงไม่เข้าใจสินะ จำได้ไหมบัตรไลน์กระทืบกูลืมหรือเปล่าแล้วมึงอ่ะ LA Knight อ่ะข้ามศพกูไปชิงแชมป์กับโรมันแล้วเรื่องใหญ่ที่สุดก็คือว่ามึงแพ้ไง เนี่ยแหละสำคัญที่สุด นะคือขอให้โชคดีแล้วกันนะในแมตช์เนี้ย นะครับคือเอาละทีนี้คุยไปคุยมาไอ้สองฝั่งระหว่าง LA Knight กับ AJ ก็เกิดทะเลาะกัน นะก็ประกาศก็คือสุดท้ายเนี่ยก็คือคุยกันว่า ตอนเนี้ยสำคัญก็คือว่ามึงนะไม่ได้สู้กับโรมันคนเดียวแต่ว่าเราต้องสู้กันเองด้วย นะครับทีนี้มันก็เลยเริ่มเละเทะ เนี่ยมันก็เลยตีกันระหว่าง2ฝั่งระหว่าง AJ กับ LA Knight นะครับทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไปเข้าทางฝั่งของเฮแมน นะว่าง่ายคือเฮแมนเนี่ยปั่นสำเร็จ นะปั่นสำเร็จให้แบบมีคนคือมันก็ไม่เชิงปั่นใน2คนนี้มันก็ตีกันเองของมันนะแต่ว่าเมื่อมีผู้ท้าชิง2คน2จาก3เกิดทะเลาะกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโรมันงานก็จะเบาลงแล้วไม่ได้เป็น target ใหญ่แล้ว นะครับแต่บังเอิญหันกลับมาในเวทีนะไอ AJ LA Knight มันก็กระทืบก็ตีกันไปอ่ะมันก็ตีอัดกันไปจนถึงหลังฉากอะไรเงี้ย แต่หันกลับมาบนเวที ก็ยังเหลือคนที่รู้ทันอยู่1คน ก็คือตัวเก่าอย่างแรนดี้ ออร์ตัน นะครับนะคือณตรงนั้นก็คือเฮแมนก็คือยิ้มเยาะแล้วโอ้ยสบายเข้าทางท่านมหาเทพเราแล้วนะโรมันเราสบายแล้วนะ คือออตันก็ดึงเน็กไทของเฮแมนแล้วก็ดึงมาแล้วบอกว่ากูรู้นะมึงกำลังทำอะไรอยู่เฮแมน แต่กับกูนะไม่ work หรอก เพราะคืนนี้เดี๋ยวจะกระทืบโซโล่โชว์ นะแล้วก็ชนะ นับ1 2 3และจากนั้นเนี่ยก็จะประกาศให้โรมันฟังอีกครั้งว่า3คำเรียกว่า3คำ3ตัวเนี่ยที่ อันตรายที่สุดในโลกมวยปล้ำยังคงเป็น R K O R ตามนี้ก็มาขู่สำหรับออตันคือออตันรู้ทันนะมันว่าหลักๆคือเรื่องนี้ ไอ้สองคนก็ยังตีกันต่อซึ่งในคู่เอก ใน SmackDown week นี้ก็จะเป็นออตันกับโซโล่แต่ก่อนคู่เอกก็จะมีไอ้คู่ที่เราพูดเมื่อสักครู่นี้คือมันตีกันจนกลายเป็นแมตช์ในคืนนี้เนาะ ซึ่งเป็นแมตช์ก่อนคู่เอกเป็นการเจอกันของ AJ Styles แล้วก็ LA Knight นะครับคือแน่นอนแหละ AJ รู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ได้รับความเคารพจาก LA Knight นะครับแล้วก็ LA Knight เนี่ยก็มั่นใจจนก็เหยียบหัว AJ ว่าง่ายนะก็มั่นใจว่าจะกระชากแชมป์จากโรมันให้ได้มันก็เลยวุ่นวายก็เลยตีกัน แต่ทีเนี้ยแมตช์เนี้ยสู้กันไปกันมาสู้ไม่นานครับ มันก็มีความวุ่นวายจากฝั่งบัตรไลน์ เพราะว่ามันก็มีตอนแรกมีจิมมี่โผล่มาทางเปิดตัวอีกฝั่งนึงนะเป็นโซโล่ซิโกอาปรากฏตัวออกมาเช่นเดียวกันแล้วก็เล่นงานใส่ซามอนสไปใส่ LA Knight ทำให้แมตช์เนี้ยเป็น LA Knight ที่ชนะ DQ ชนะฟาวนะชนะฟาว นะครับแล้วก็โซโล่เนี่ยตามที่เขาได้บอกหลังฉากคือถ้าใครได้ตามเนี่ยเต็มโชว์ของ SmackDown จะเห็นว่าโซโล่เนี่ยเป็นคนที่รู้สึกว่าเขาต้องแก้ไขเรื่องนี้แล้วเขาบอกกับโรมันเองว่าเขาเนี่ยจะเป็นคน fix it แก้ไขทุกสถานการณ์ซึ่งเขาก็มาแก้ไขในแมตช์นี้หลังก็คือแมตช์ระหว่าง LA Knight กับ AJ ก็คือเขาลอบทำร้าย LA Knight เคลียร์1คนแล้วก็ซามอนสไปซ์ใส่ AJ ต่อเคลียร์2คนเพราะนั้นเขาเคลียร์ผู้ท้าชิงให้กับโรมัน2จาก3คนไปแล้วเหลือแค่ออตันในคู่เอกของรายการ นะครับซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่เรียกว่าเล่นงานทั้ง2คนเสร็จฝั่งโซโล่ก็มั่นใจมากแล้วก็ประกาศศักดาเรียกออตันมึงออกมาสู้กับกูเลยตอนนี้ นะจะกระทืบออตันต่อประมาณนั้นคือแบบดูโหดมาก ดูโหดมากนะแต่แมตช์ในแมตช์นี่คือไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ดูอ่อน <laughs> นะเพราะว่ารูปแบบมันก็คล้ายๆกันนะคือสู้กันไปแบบไม่นานผมกล้าพูดเลยว่า2แมตช์เนี่ยถ้าเอาในแง่คุณภาพมวยปล้ำนี่คือไม่เอาเลย แต่ว่ามันก็เล่ากันไปตามเรื่องอะนะตามบล็อกตามล็อก ที่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่ามันก็เล่าตรงไปตรงมานะไม่ได้อ้อมไปไหนคือออตันยังคงเป็น ผู้ท้าชิงที่น่ากลัวที่สุดสำหรับโรมันเรนส์ในตอนนี้ นะครับซึ่งออตันก็สู้กับไอ้ฝั่งโซโล่ไปเสร็จปั๊บเหมือนที่บอกว่าคล้ายกับแมตช์ที่แล้วสู้ไปแป๊บเดียวครับระหว่างแมตช์อยู่ดีจิมมี่โผล่มาแต่คราวนี้จิมมี่โผล่มามันโผล่มาแค่คนเดียวใช่ไหมมันไม่ได้มีโซโล่อีกฝั่งนึงเนาะ สรุปจิมมี่แม่งโดนดักกระทืบโดน LA Knight ดักกระทืบ ข้างหนึ่งแล้วก็ AJ ดักกระทืบอีกข้างหนึ่ง นะเสร็จปั๊บฝั่งของโซโล่แม่งรออยู่ข้างหลังรอจะลอบอัด ออตันแต่ออตันรู้ทันก็เลยใส่ RKO แล้วก็จับกดชนะไปแบบง่ายๆเลย นะครับทีเนี้ยผู้ท้าชิง3คนก็ขึ้นมาเผชิญหน้ากันบนเวที นะระหว่าง LA Knight AJ Styles แล้วก็ Randy Orton สรุปว่า LA Knight ทนไม่ได้ก็เลยอัด AJ ซะก่อนไอออตันเห็นท่าแบบนั้นก็เอ้ยกลัวมันจะมาอัดเรามันก็เลยชิง RKO ซะก่อนคือออตันก็จะเป็นคนที่แบบ ก็คือออตันนะก็คือแบบ ไม่สนใครอ่ะ ก็เอา RKO ใส่ LA Knight เสร็จเรียบร้อยนะฮะ AJ ลุกขึ้นมาสะบักสะบอมลุกมาก็โดน RKO อีกคนหนึ่ง นะครับและทีเนี้ยออตันก็รอทำท่ารอเรียก โรมันเพราะยังไงโรมันรู้แล้วโรมันวันนี้มาแน่นอนใช่ไหม มันก็เรียกโรมันเนี่ยออกมามาสู้กันหน่อยดิ มาเจอกันหน่อยดิ สรุปว่าโรมันโผล่มาข้างหลังจัดการใส่ Superman Punch นะครับจัดการชกใส่แรนดี้ออตันเต็มๆแล้วก็ไปหยิบสัญญาจากมือนิกออลดิสเพราะว่าระหว่างรายการนิกออลดิสคือยืนถือสัญญาอยู่ข้างเวทีนะครับ นะโรมันก็ไปหยิบขึ้นมาแล้วก็เซ็นสัญญาเรียบร้อย แล้วก็โยนให้นิกอัลดิสแบบว่าไม่เคารพยังคงเป็น feel มาเฟียอยู่ คือเป็นมาเฟียมีความเหลี่ยมอะไรอย่างนี้ในช่วงต้นๆนะต้นรายการเหมือนที่เราบอกไปเนาะแล้วก็มาเนี่ยมายังคงเบ่งอยู่ตามที่เห็นก็เซ็นเรียกว่าเซ็นสัญญาเรียบร้อยก็ทำให้แมตช์เนี้ยสี่เศร้าเนี่ย official เรียบร้อยแล้วโรมันก็เหมือนเดิมครับ เชื่อว่าแผนของเราเป็นไปตามแผนแน่แล้วก็เตรียมจะปิดด้วย spear ปิดรายการแบบเท่ๆสรุปว่าเจอแรนดี้ออตันนะครับชิงจังหวะใส่ RKO นะฮะ ก็เลยกลายว่าเป็นโรมันที่ต้องนอนแทบเท้าออตันปิดรายการคือออตันก็คือเอาสัญญามาให้ดูนี่อ่ะมึงเซ็นแล้วนะเรียบร้อยนะมึงเจอกูแน่เจอกูแน่ในลัมโบ้ นะครับตามนั้นคือเรื่องมันก็เล่าประมาณนั่นแหละอย่างที่บอกแหละว่าออตันตอนนี้คือผู้ท้าชิงที่รู้ทัน กลโกงโรมันแล้วก็รู้ทันแทบทุกอย่าง แต่บังเอิญว่าก็จะต้องวุ่นวายกับอีก2คนนะก็คงทำให้การแย่งแชมป์กันลำบากมากขึ้นในแมตช์สี่เศร้าในศึก Royal Rumble ที่จะถึงนี้อีก2สัปดาห์โดยประมาณ ก็เดี๋ยวติดตามมาต่อครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนะครับเพื่อนๆรู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวนี้รู้สึกชอบหรือเปล่าหรือรู้สึกอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างนะครับแล้วก็ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory แล้วถ้าใครอยากที่จะสนับสนุนเพิ่มเติมครับสามารถสนับสนุนได้ผ่านทางระบบ Super Thanks ในคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างหรือในส่วนของสปอนเซอร์ครับก็สามารถติดต่อได้ผ่านทางเพจ Facebook ของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมโดโมและช่องของเรื่องมวยปล้ำ Wrestory ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับเจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ